สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาเก็บเห็ดนำกันเด้อนี่เก็บเห็ด
พูน เฮ็ดบานเพอเวอร์มื้อนี้
เห็ดบานเพอเวอเลย
มื้อที่สาม
มื้อที่สามนี่บักหลายเลยพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ บักหลาย
กั้งกันห่มท่าเลย
ก้างคำกันห่มท่าเลยอ่ะเพิ่นเพิ่น มาเบิ่ง
เอาคักไหล
นี่
นี่เขาเพิ่นเบิ่งดอกเฮ็ดนี่นี่เด้
นี่ นี่ดอกเห็ด เอาเสือแบบนี้ เอาเสือหน้า นี่เห็นว่า เบิ่งเป็น ได้หลายแท้
พูดพูดพูดมองพ่อสิเก็บพูด
เอาอันกระต้ามันกระต้าไอ้เสือที่เข้ามันน่ะมาเสือ
เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมันเป็นคัน
ตาตาไอ้อันอันตั้งอยู่อันนั้นน่ะแม่
ห่ม นั่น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 เห็นว่า
ตั้งอยู่อัน
นั่นว่ะ บักหลายเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
กี่แม่น่ะแม่เก็บอันนั้นรอแล้วน่ะ
เพื่อนเพื่อนเราอยากมาเบิ่งคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดกดติดตามเพื่อนำผม
เอามาเสิร์ฟบาน
เห็นท้อง
นี่เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องบักหลายเลยอีพ่อเก็บบักหลายเลยเด้น
บานเพอเวอร์เลยมื้อที่สาม
บาน บานเพอเบอเลยมื้อที่สามนี่นะ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
หวนคักหวนเนี่ยเลย
ฮ้อนอีหลีอีหลอนี่
หวนอีหรืออีหลอน
บานพึ่งเบิ่งเลย
เห็นว่าพ่อแม่พี่น้องบักหลายเลยเนาะ
บางคนน่ะนี่คือมือแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบางคน
ตากล้องนี่แหละ
ตากล้องถือมีดถือมือแล้วมื้อนี้
นี่เห็นปะ มีถือมือนี่
ว่า
นี่เห็นมีถือมือก็เลยเอาอันอันยานโนดเลย
อืม
นี่เห็นปะมีถือมือ ลึกเลย
กาแฟส่งไว้อยู่เด้ออันนั้นอยู่เด้ออันกี่หั่นน่ะภูมิ โคตรกาแฟน่ะส่งไว้แล้วไม่ได้เอามาน่ะ ได้ยินบ่ล่ะ
โอ้ออกเป็นอะไร
กาแฟ
ส่งไว้อยู่ในกี่หั่น
ที่นั่น
เบิ่งมันบะเป็นกันห่มเลย
ล่ะคือทิมเฮาไว้หั่นล่ะ เพราะว่าถอดอันนุ่งเสื้อถุงเท้าอ่ะนะ
เฮ็ด นี่พ่อเก็บออกมาอันค่อยๆเห็นปะ บักหลายเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเต็มอยู่เนี่ย เฮ็ดออกหลายแท้ไหมนี่
<laughs> มันหากั้งคันห่มดิ
มันก็มันตั้งคันห่มไว้ทาด้วยนะ
มันฮ้อนมันเลยกั้งคันห่ม
มันฮ้อน เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องมีดมันบาดมือตากล้องนะ
<laughs>
มีดคมแท้
มีดคมๆ
ปาดปักหลายเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเก็บเอาเก็บเอา
มันคือสวยนี่
พ่อแม่พี่น้องมาเก็บซอยเนี่ยเด้อเก็บซอยตากล้องเนี่ยเด้อ นี่บักหลายนึงเด้อนี่เก็บอยู่ทุ่งนานี่ เฮ็ดไว้เฮ็ดเอาเองน้ำพร้อมเลยเด้นี่ ปลูกก็เองน้ำพร้อม นี่เห็นไหม
ยังได้ตัดใหญ่เหรอมื้อนี้ งามบ่
งามบ่พ่อแม่พี่น้อง
คือหลายแถวๆนี้เนาะ
เพื่ออยากกินแกงเห็ด
เพื่อผู้เลยอยากกินแกง
มั่งยายสิไปตั้ง
ผู้เลยอยากกินแกงเฮ็ดกะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้นำผม
พาดไปตั้งผู้
เป็นกำลังใจเฮ้อ
เพื่อเป็นกำลังใจ
ลา
แม่กับลานำผมสองคน นี่เห็นว่า
กดไลค์กดแชร์ดิ
เฮ็ด นี่ก็แม่นเต็มกระต้าแล้วกระต้าสองกระต้าเลยนี่ นี่
เหยียบเด้อ
มีเย็บล็อกนี่
เบิ่งดูนี่เห็ด
เบิ่ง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 เออ
มันมันฮ้อนมันเลย
เอาเอา เอายกขึ้นหน่อย
ตั้งคันหุ่มมันดี
แม่แม่เอาอย่างยกขึ้น
พึ่งเวอร์
เบิ่งเบิ่ง อีแม่หัวเราะเลย
<laughs> บ้านเพอเวอร์
กลางกลางคือจังขนมหลุดเนาะ
อ่า
เบิ่งบักหลายเลยเด้อเก็บมีเบิดง่ายล่ะ
จะดอกเหนียว
มีแต่ดอกเงี้ยๆนี่เอามีดปาดตรงอันตีตรงอันนี้มันออก
ปลาขี้ดินมันออก
ปาดขี้ดินมันออกโอ้เลือดแกจะเศร้าละ
อืม มีดกระทือมือพอมีด
มีดมีดคมแถนี่ทื่อตรงนิ้วกลางพอดีเลย
อืม
เขาเสื้อ ลากลากกำลังปาดอันอันนี้อยู่ดีๆมันเข้าเลยเนาะ
อืม
ลากกำลังปาดเนี่ย เดี๋ยวนี้ลากกำลังเสือโมกแดดฮ้อนฮ้อนนี่
แดดฮ้อนแดดบ่าย
แดดบ่ายมันก็เลยฮ้อนเนาะ บักหลายเลยเด้อเซลซะอย่างนี้
<laughs>
<laughs>
เสียวซะ
เบิ่งข้างในบักหลายเลย เก็บมีเบิดละมื่อนี้
อืมโอ้หลายๆลวด
ออกหลายๆก็ได้ขาย
อืม
ได้ขายน้ำเฮือน
บ่ลืมบัวเอาตุมาเฮ้ย ตุน้อยอยู่นี่
<laughs> เบิ่งมีแต่ซุ่มมันอันอู้กระจาน อันนั้นแล้วเว้ย โอ้ยคัน
คันเพื่อนี่ คันมือนั่นบ่
เออคันหัว
กันหอย
มีเมี่ยนคันหอย คันมือ
เสื้อโมกบ่
จ้ะ เห็นว่าคันตรงนี้ พ่อแม่พี่น้องผู้เลยอยากมาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจแม่นำพร้อมเด้ออุ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ตาย
แม่ล่ามันเด้อ อีล่าน้อยขึ้น นี่นะมันอยู่
วันที่สามบานเพิงเวิ้ง
พ่อแม่พี่น้องวันนี้วันที่สามเลยเด้อมันมันเฮ็ดออกกันหลายหลายเด้เบิ่งอันเป็นอัน เป็นคันหุ้มเลย
อืม
แล้วกะสิมันกะสิบานเด้บัดที่นี้มันบ่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องสิซื้อนัมเบอร์นี่เฮ็ดออกบักหลายเลย
<laughs> มาซื้อสร้อยแน่จ้ะนะ
มาซื้อซอยหน่อยเด้อ เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรเฮ้อ
เออ
โลละสี่สิบ
ว้าย
โอ้ยเนี่ยโลละเผื่อเลยก็ว่า พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตากล้องตี
ส่งได้ละสวีเดน
เดี๋ยวแม่ตากล้องตีเอาเบอร์โทรเฮ้ออยู่ดอกเตอร์
<laughs>
เบอร์โทรเบอร์โทร
แม่ล่าเท่านั้นเหรอวะ
เบอร์โทรแม่ล่าน่ะกะ ศูนย์
<laughs>
เบอร์โทรแม่ล่านั่น นั้นอยู่
บ่รู้หรอ
บอกว่า
บ่เบิดหูเพิ่นนั่นแหละ
แล้วเพื่อนจะที่มาซื้อนำ
อืม
ว่าเลยอยากมาซื้ออันอย่าลืมมันคอมเมนต์มานำพร้อมเด้อพ่อให้พี่น้อง
ติดตามให้ล่าได้เอชีพเพื่อเบิ่งได้เลย
ติด ติด ติดตามมันเฮอล้านเดี๋ยวสิได้เบิ่งคลิปได้เลย
ถ้าเบิ่งคลิปต่อไป
เพื่อเบิ่งถ้าเบิ่ง
เท่านั้นน่ะมื้อต่อไปคลิปต่อไปอีก
ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปอีกเด้อ
เป็นกำลังใจเฮ้อ
เพื่อเป็นกำลังใจเฮ้ออีแม่นำผม
กำลังใจ
โดนโดนเท่านั้นน่ะวะ
ดนดนน้ำผม อุ้ยเบิ่งอันนี้มันติดกันสองอันเลย อู้เริ่มเศร้าแล้ว
ก็สิเป็นกำลังใจให้พี่น้องคือกัน
พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมันเริ่มเศร้าเลยนี่เอาโน่เสือ มันก็เลยเศร้าเลย
แม่ก็เลยเป็นกำลังใจเฮ้อ
ลากกะละสิเป็นกำลังใจเฮ้อพ่อแม่พี่น้องนำ
พ่อแม่พี่น้องก็เป็นกำลังใจเฮ้อล้านนะเฮ้อแม่ล่านำเท่านั้นเหรอ เป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกัน
นี่พ่อแม่พี่น้องเกือบเต็มแล้วเกือบเต็มกระต้าแล้วนี่
เห็นเลยเพื่อนเนี่ยอ่าตรงแม่เห็ดเสียง
แม่เจ็ดดีละ กระสันหนาล่าขอฝากก็ไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เอ้ยนะเพิ่มเด้อมาเบิ่งนำนี่เฮ็ดเฮ็ดเป็นอัน อันรถไฟเลย อุ้ยนั่นนั่นอันที่มันเป็นขนมนะ นะ ปุ่นลายแท้ ก็สันหนาล่าขอฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามกดกระดิ่งกดตับตะไคร้ให้นะบอมเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายมาเบิ่งเด้อเลือดเล่าออกแล้วนี่